กิจกรรมเครดิตฟรีมาแล้ว ติดตามกติกาได้ที่ Line @667JTLSF นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ กิจกรรมของเรานะคะจะแจกนะวันละ 10 คนนะ 10 คนเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อคลิปนี้ครบ 200 วิวนะ แจกเพิ่ม 5 คนนะคะ เมื่อครบ 500 วิว แจกเพิ่มอีก 10 คนนะ เมื่อครบ 1,000 วิวเมื่อไหร่นะแจกเพิ่ม 30 คนนะคะ add ไลน์ไปได้เลยนะ แล้วก็ทำตามกติกานะทุกคนนะ ให้ครบนะ รับรองว่าได้เครดิตฟรีแบบง่ายๆแน่นอนนะ กติกาไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคนนะ ปรับเปลี่ยนเวลาแจกเครดิตฟรีนะ กิจกรรมมันจะเริ่มต้นที่เวลา 3 ทุ่มตรงนะคะ ดูคลิปที่อัพในวันนั้นนะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ความรู้สึกใต้คลิปนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอที่ทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะ แล้วแจ้ง user ไปที่ไลน์นะ รับเครดิตฟรีได้เลยนะ กิจกรรมนั้นจะสิ้นสุดเที่ยงคืนตรงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ จะประกาศผลนะคะทางแฟนเพจ Facebook เหมือนเดิมนะ ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะจ๊ะ กลับไปถอนแบบเฮงๆแน่นอนนะ ดาบคู่โดนอีกแล้วนะคะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิตรรักนักปั่นนะ สำหรับวันนี้ เราก็กลับมากับเกมเดิมนะคะ เกมโรม่านะคะ วันนี้เรามากับทุน 130 บาทนะคะ มาดูกันนะว่าทุน 130 บาทนะ เราจะได้กำไรหรือเปล่านะ เราจะเล่นเข้าไหมนะสำหรับวันนี้เกมเขาจะแจกหรือเปล่านะ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยกันแล้วกันนะ จะได้ไม่พลาดนะกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะ แล้วก็ เทคนิคนะการปรับ bet นะ หรือว่าการปั่นสล็อตโรมาล่าฟันสิงโตนะ bet เริ่มต้นนะเราเริ่มต้นที่ bet 3 บาทนะ แล้วก็ปรับ bet ขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ปรับเป็น bet 6 บาทนะคะ ตามไม่ทันนะกับการปรับ bet นะ สำหรับเงื่อนไขของเกมโรม่านะก็เหมือนเดิมนะทุกคน การเข้า combo นะ4 combo ขึ้นไปนะเข้าไปลุ้น free spin นะ ส่วนเข้าฟันสิงโตนะก็ตัวโบนัสนะคะเข้ามา 3 ตัวเข้าตรงลายนะ เราจะได้เข้าไปฟันสิงโตแน่นอนนะ การเข้าของตัวโบนัสนะคะหรือว่าการเข้า combo ของลายนะคะต้องเข้าตรงลายนะทุกคน ถ้าเข้าไม่ตรงลายนะคะก็ไม่สามารถเข้าไปฟันสิงโตได้นะแล้วก็ไม่สามารถได้ combo นะ โอ้โห ทุนจะไม่เหลือแล้วนะคะ มา หมด โอ้ มายังได้อยู่นะคะ45 บาทเอาเบ็ด45เอาเหมือนคลิปก่อนนะทุกคน โอ้ เสียวเสียวเสียวนะ คลิปวันก่อนนะที่เล่นไปนะคือการปรับเบ็ด45 บาทนะเบ็ดสุดท้ายนะ คือมันเข้านะ พูดยังไม่ทันขาดคำนะมันเข้าอีกแล้วนะ มาแล้วนะ เหมือนคลิปก่อนๆนะที่เล่นไปนะคือการปรับเบ็ด45 บาทนะเป็นเบ็ดสุดท้ายนะแล้วมันเข้านะ มาดิ ปรับเบ็ดลงก่อนนะทุกคน สำหรับเทคนิคการเล่นแบบนี้ค่ะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ มา ยังเข้าไลน์เรื่อยๆนะ ปรับเบ็ดขึ้น ตอนนี้เหลือที่300นะคะ ปรับเบ็ด30นะ สำหรับกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะเราก็ยังแจกทุกวันนะแจกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคนไหนนะที่ได้แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยก็แล้วกันนะว่าทำกิจกรรมยากหรือเปล่านะสำหรับกิจกรรมของเราคือง่ายมากนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยแค่คอมเมนต์นะคะแล้วก็กดไลค์นะคะกดแชร์แค่ครั้งเดียวนะคะแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ให้ไปแชร์แบบเยอะเลยนะ เอาดิเอาดิ เป็ด45ยาวๆ มา ปึ๊กเรียบร้อยทุกคน เข้าฟันสิงโตนะคะกับเบ็ด45นะ มาดูนะว่ามันจะแตกหรือเปล่านะ มันจะโดนหรือเปล่า มาลุยเลย ตามสูตรเราเหมือนเดิมโชค เข้าข้างเราแล้วนะคะวันนี้ ไป45 บาทนะคะดาบคู่ก็คือคูณ2นะคะมา45คูณ2คือ90 90คูณ10นะก็คือ900นะคะ มาดิ เหมือนที่บอกไปนะสำหรับเกมโรม่านะเขาชอบเบ็ดหนักๆนะยิ่งเบ็ดหนักยิ่งได้เยอะนะ แล้วเมื่อไหร่นะที่เบ็ดหนักแล้วเข้าฟันสิงโตนะแล้วฟันโดนนะได้ดาบคู่ก็คือ กลับไปถอนแบบเฮงๆแน่นอนนะ ดาบคู่โดนอีกแล้วนะคะ ฉันจะโดนเอาคืนหรือเปล่า ยังนะ กลางมาดิ โดน โอ้ กลับไปถอนแบบสวยๆเลยนะคะ จบฟันสิงโตขอตัวไปถอนเลยนะปะ เอาตัวไหนดี มา โอ้ดาบเยอะมากทุกคนโดนอีกแล้วนะคะ โอ้โห เอาดี 4,000 ดี มา4,000 จริงนะคะ เป็นไงล่ะ ดาบคู่รัวๆเลยนะ ฟันสิงโตแบบโหดมากนะวันนี้ เรียบร้อยนะคะ โอ้โห จบแล้วนะสำหรับการเข้าฟันสิงโตนะกับเบ็ด45 บาทนะ จบอยู่ที่ 4,320 บาทนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรเยอะมากแล้วนะทุกคน สำหรับใครนะที่อยากเล่นตามนะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับเว็บที่เราเล่นนะ แล้วก็ใครนะที่สนใจนะอยากได้เครดิตฟรีนะกิจกรรมแจกเครดิตฟรีแล้วก็มีให้ทุกวันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ อยากได้เครดิตฟรีนะคะก็ทำตามกติกาให้ครบนะ แล้วก็ส่งเข้าไปที่ Line แอดนะคะ Line แอดที่เราปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะ ใครทำครบแล้วนะ ก็อย่าลืมส่งยุทธเข้าไปนะ ใครที่ไม่ส่งยุทธก็ไม่สามารถได้รับเครดิตฟรีนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปถอนก่อนกันแล้วกันนะ ได้กำไรเยอะมากเลยวันนี้มาแค่ทุน100 บาทนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
The Fun Factory.